สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูสุวัฒน์นะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การขายลอตเตอรี่ จำได้ไหม เขากำลังจะมีการลงทะเบียนอยู่นะครับของการเป็นผู้ค้า ผู้ซื้อสลากนะครับ ตอนนี้ มองดูว่ามีคนเยอะเลยที่อยากที่จะ เป็นผู้ค้านะครับเป็นผู้ค้าก็คือมีโอกาสในการสั่งซื้อนะครับมีโอกาสในการสั่งซื้อเพื่อ เอามาขายได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
014066 ออกรางวัลที่5ครั้งที่99 544733 544733ออกรางวัลที่5ครั้ง
สวัสดีครับ นี่พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้ มาคุยกันต่อว่างๆในระหว่างรอลงทะเบียน เป็นผู้ค้ารายใหม่นะครับ ของ สลากงวดที่จะถึงอีกไม่นานนี้นะครับจะมีการลงทะเบียนเพื่อเป็นผู้ค้ารายใหม่อีก 100,000 คนนะครับ 100,000 account นะครับที่จะเข้าไปแย่งกันซื้อ ในการขายซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณเกือบ100 ล้าน100 ล้านฉบับนะครับ100 ล้านฉบับ ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับจำได้ไหม จะมี2ส่วนก็คือ1ซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะไปซื้อที่ตู้ ATM หรือว่าจะ ซื้อทางเน็ตนี้ก็ได้นะครับเป็น net bank นะครับ อย่างกลุ่มใหญ่6ที่มีอยู่ประมาณ แสนกว่าเนี่ยนะครับประมาณแสน 3 แสน 4 แสน 5เนี่ยนะครับก็จะ ซื้อผ่าน ระบบของธนาคารกรุงไทยนะครับปัจจุบันที่มีอยู่นะครับ ส่วนอีกประมาณ 300,000 กว่านี้จะไปซื้อที่ คลังจังหวัดนะครับคลังจังหวัดที่ศาลากลาง เขาเรียกคลังจังหวัดนะครับก็ดูแลให้ อันนี้ก็จะ มานานแล้วนะครับมีการไปซื้อที่นั่นนานแล้วนะครับ ก็แต่ละจังหวัดเขาก็จะไปทำที่นั่นนะครับก็จะทำให้รายได้ส่วนหนึ่ง ก็จะต้องให้กับทางคลังจังหวัดทางผู้ว่าด้วยก็ตรงนี้นั่นแหละนะครับก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะครับรายได้ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ คนที่ไปซื้อตรงโน้นก็ปัจจุบันนี้ก็อายุเยอะมากมายแล้วนะครับอายุเยอะมากมายแล้วเมื่อประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย จะมีการ ให้ไปลงทะเบียนใหม่นะครับเพราะว่า จำได้ว่ามีคนอายุเยอะเกิน80เยอะแล้วมั้ง <laughs> คงกลัวทอนเงินผิดนะครับ <laughs> ก็เลยไปลงทะเบียนเพิ่มเติมได้ข่าวมาว่ามีคนไปลงทะเบียนเยอะเกินจำนวนที่จะได้ของแต่ ในบางที่นะครับ ต้องอาศัยการจับฉลากกันและบางคนก็ไม่ได้นะครับบางคนก็ไม่ได้ก็ต้อง มารอลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตและซื้อผ่าน กรุงไทยแบงค์นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับเหมือนที่ผม อะไรล่ะเคยทำให้ดูนะครับเคยทำให้ดูก็จะได้ พวกนี้นะครับ น่าจะอยู่ในกลุ่มใหม่ที่ จะมีการลงทะเบียนอีกไม่ช้านี้ เขาบอกว่าจะลงทะเบียนประมาณ อีก100,000 คนนะครับอีก100,000 คน สรุปว่าจะมีคนที่มาลงทะเบียนก็ประมาณรวมแล้วเนี่ยประมาณ อีกแสนนี่ก็ รวมเป็นประมาณ 260,000 270,000 นะครับประมาณนั้นนะครับจะมีคนเข้ามาซื้อกันเยอะขึ้นนะครับใน สินค้าเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมแปลว่าไม่ ได้พิมพ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้ความสามารถในการพิมพ์อยู่ที่200ล้านฉบับนะครับแต่ว่า พิมพ์อยู่จริงๆแล้วก็คือ100ล้านฉบับ นะครับ100ล้านฉบับ หรือเกือบ100ล้านนะครับโดยแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือทางเน็ตแบงก์และก็ทางศาลากลางหรือทางคลังจังหวัดนะครับก็ไปรับนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ทั้ง2กลุ่มนี้ จะเหมือนกันแล้วนะครับเหมือนกันก็คือได้รับ สลากกินแบ่งรัฐบาลในลักษณะที่เหมือนกันก็คือ5เล่มนะครับ5เล่มแล้วเสร็จแล้วก็ วิธีการอยู่ข้างในนั้นจะมีการพิมพ์แบบสุ่มนะครับจะมีคู่เพียง2ฉบับนอกนั้นเป็นหวยเดี่ยวนะครับอีก3ชุดนะครับ3เล่มนะครับรวมเป็น5เล่ม นะครับ ทุกคนก็จะได้อย่างนี้นะครับบอกว่าจะสามารถที่จะทำให้ อะไรล่ะการไปจัดคู่จัดชุดนะครับจัดชุด5เล่ม5ใบ10ใบ20ใบนะครับ ซึ่งจะทำให้ คน อะไรล่ะพอออกข่าวอย่างนี้ก็จะมี คนอยากจะเป็นคนซื้อได้10ใบ20ใบ <laughs> มากขึ้นนะครับซึ่งความจริงแล้วไม่น่าจะออกข่าวแบบนั้นนะครับน่าจะออก ใบเดียวๆเดี๋ยวนี้ข่าวใบเดียวจะออกเยอะแล้วครับเป็นชุดจะน้อยลงนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าในงวด วันที่16เนี่ยลองดูนะครับที่ครับมีการพิมพ์เป็น2111เนี่ย จะมีการจัดชุดได้ขนาดไหนนะครับว่างๆลองเดินไปผ่าน อะไรผ่านที่เขาขายกันก็ ลองมองไว้นะครับลองมองไว้ว่าเป็นยังไงนะครับลองมองไว้ว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับผมก็ดูแล้วตอนนี้ก็ยังเพิ่งวันที่10นะครับวันนี้วันที่10วันหยุดก็ คนก็กลับบ้านกลับช่องกันนะครับใช้ในการเดินทางก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับใกล้ๆแหละจะรู้ว่าขายได้ไม่ได้ดีไม่ดีจากการที่ ออกมา คนที่เคยขายได้แล้วถ้าตุนไว้มากก็จะมาโวยเอง <laughs> ลองดูนะครับ ลองมาดูว่าผลว่าที่เขา ทำไว้ให้แบบนั้นมันจะออกมา จริงอย่างที่ ต้องการหรือเปล่านะครับจะทำให้มีการจัดชุดหายไปหรือเปล่าการจัดชุดนี้ทำให้ราคาหวย แพงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้กำลังคนในการจัดการนะครับใช้กำลังเงินในการจัดการไปรวมซื้อมาเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้มีการขายในราคาปกตินะครับ ก็ใบละ80นะครับ ตอนนี้วันนี้เราจะมาคุยกันนอกจากคุยเรื่องการรอ เพื่อ จะลงทะเบียนแล้วนะครับตอนนี้ยังรออยู่นะครับยังรออยู่เพราะว่ายังไม่มีการพูดจาออกมานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะมาคุยกันเรื่อง เคยได้ยินเหตุผลนะครับเหตุผลที่ว่าทำไมขายแพงไหม <laughs> นะครับเคยพยายามรวบรวมเหตุผลในการขายลอตเตอรี่แพงไหมนะครับ แล้วก็ไม่กลัวตำรวจจับเหรอ <laughs> มีแต่ก่อนนั้นจำได้ไหมครับ กองสลากก็จะบอกว่าจับแล้วปรับขึ้นราคาเป็นหมื่นนะปัจจุบันนี้ปรับอยู่ที่หมื่นนะครับถ้าเกิดขายเกินราคานะครับ ลองมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราไปถามคนขายแล้วก็บอกเขาบอกว่าไงนะครับผมไปถามมาแล้วเสร็จแล้วก็เอามารวมดูนะคำตอบมันจะซ้ำๆกันนะครับแต่ว่ามีบางอันซึ่งมีแปลกๆออกไปก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่น ส่วนมากเลย ก็จะบอกว่า มาก็แพงแล้ว คำว่ามาแพงแล้วนะครับ มาแพงแล้วนี่หมายถึง เขาซื้อมาต่อนะครับซื้อมาต่อแล้วก็เอามาขาย นะครับมาแพงแล้วแสดงว่าเขาไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะซื้อจากต้นตอได้นะครับต้นตอก็คือจาก จากคลังจังหวัดหรือจาก KTB Netbank นะครับจากของธนาคารกรุงไทยได้นะครับ ก็เลยต้องไปซื้อต่อมานะครับซื้อต่อเนี่ยอาจจะซื้อจากแหล่งรวมใหญ่นะครับ แถวสนามบินน้ำหรือว่า ซื้อจากคนที่ได้มาแล้วมาขายต่อให้นะครับ ซื้อต่อมาแพงแล้วเคยถามว่า แล้วซื้อมาเท่าไหร่นะครับเขาไม่ค่อยบอกนะครับแต่ว่าเคยเห็นก็มี80ส่วนใหญ่จะพูด80 90ก็เคยได้ยินนะครับ100ก็เคยได้ยินนะครับ คือซื้อต่อมาในราคาที่สูงมากนะครับก็คงแล้วแต่งวดแล้วแต่ชุดนะครับ แล้วแต่งวดแล้วแต่ชุดถ้าเกิดมีการรวมชุดแล้วก็จะแพงมากขึ้นนะครับ เคยเห็นที่เขาติดไว้บน <laughs> แผงขายเลยเขาเขียน120นะ ไม่ต้องไปถามครับใบนะ ใบละ120แน่นอน <laughs> นะครับเหตุผลก็คือ1มาแพงแล้วนะครับมาแพงแล้ว ก็อาจจะบอกราคาไป9มาตั้ง98อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เคยได้ยินนะ ก็มาเล่าให้ฟัง นะครับมาเป็นหนึ่งมาแพงแล้วนะครับ แล้วก็เคยได้ยิน อีกก็คือนอกจากมาแพงแล้วก็คือ อะไรล่ะ มาอยู่ไกล มาอยู่ไกลแปลว่าเขามาเดินเดินขายอยู่เนี่ยเขามาจากที่อื่นนะครับมาไกลนะครับมาไกล มาไกลก็คือต้องใช้โซ่ในการเดินทางเยอะนะครับก็เลย แพงหน่อยนะครับแพงหน่อย มีบางคนบอกว่าลูกหลายคน <laughs> ก็คือขายหวยเลี้ยงลูกแหละขายลอตเตอรี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวนะครับ มีบางคนที่เขาบอกว่า ค่าเช่าบ้านแพง ผมก็งงแปลว่าอะไรค่าเช่าบ้านแพง ปรากฏว่าเขาต้องมาเช่าอยู่เขามาจากที่อื่นครับก็คง พอจะเดาได้ว่ามาจากไหนนะครับจังหวัดที่ชื่อเดียวชื่อ ที่ชื่อสั้นๆสุดของประเทศไทยแหละนะครับอยู่ทางเหนือนะ ทางอีสานทางโทษนะ มาเช่าบ้านอยู่กันเลยนะครับแล้วก็มาขาย นะครับแต่เดี๋ยวนี้น้อยลงแล้วเพราะต้องกลับบ้านไปทำนา <laughs> นะครับก็เลยมีคนคิดว่าโอ้แสดงว่าต้องดีแน่นอนนะครับหรือว่าแถวนั้นเขาขายกันเยอะแล้วเลยต้องมาขายตามบ้านเรานะครับก็มาเช่าบ้านอยู่ นะครับมาเช่าบ้านอยู่ บ้านที่นี่เลยราคาแพงอ้าวแล้วไม่กลับบ้านกลับช่องเหรอว่างั้น เขาบอกว่ากลับนานๆกลับที <laughs> นะครับอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่ว่าทำไมถึงราคาแพงนะครับ ก็มีเหตุผลของเขาไปนะครับเขาไปซื้อมาแพงนะครับซื้อมาแพงต้องเช่าบ้านต้องเช่ารถต้องเช่าอะไรต่างๆในการที่จะทำเอามาใช้เพื่อการขายนะครับ นะก็ทำให้ต้องมีโสหุ้ย มีราย จ่ายในการมาขายให้เรามากขึ้นนะครับมากขึ้น ของมันแพงว่างั้น นะครับ ทั้งที่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็พยายามที่จะ หาทางที่จะทำให้มันถูกลงให้ได้นะครับท้ายสุดแล้วคง พิมพ์ออกมาเยอะก็จะมีการโวยวายว่าขายไม่หมดนะครับแต่ท้ายสุดน่าจะเป็นขายออนไลน์นะครับ ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังอยากที่จะมีอาชีพในการขายลอตเตอรี่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่อย่างนี้แล้วก็ เราก็พยายามอย่าขายให้เกินราคากันนะครับมันจะได้ไม่ทำลายตัวเองนะทำลายตัวเองแต่ว่า ถ้าเกิดรัฐเขาหาทางแก้ไม่ได้เขาคงใช้วิธี ทำออนไลน์นะครับซึ่งออนไลน์นี่ราคามันจะเพิ่มเติมไม่ได้นะครับเพิ่มเติมไม่ได้นะก็ มาคุยให้ฟังนะครับ ในเรื่องทำไมถึงแพง <laughs> มีอีกข้อหนึ่ง <laughs> อีกอย่างหนึ่งอยากจะคุยให้ฟังก็คือ บอกว่าแล้วไม่กลัวตำรวจจับเหรอ ขายแพงอะไม่กลัวตำรวจเหรอบ้างนะแล้วก็ถามเข้าไป รู้ไหมครับคำตอบว่าไง ก็ตอบว่าตำรวจก็ซื้อร้านเนี่ย <laughs> ตำรวจก็ซื้อที่นี่ว่างั้นนะแปลว่า ตำรวจก็ซื้อของแพงเหมือนกัน นะตำรวจก็ซื้อของแพงไม่กลัวตำรวจจับ <laughs> นะครับก็บอกให้รู้ว่าเป็นเหตุเป็นผลเหมือนกันตำรวจก็ยังโดนแพงเหมือนกันนะครับ นะแล้วก็อีกเหตุผลก็คือ ตำรวจก็ไม่มายุ่งหรอกเพราะว่ามา แค่ขายหวยแพงเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ไปอะไรล่ะ ทำร้ายใครนะครับตำรวจก็ไม่มายุ่งเขาคิดอย่างนั้นนะครับก็เลย กล้าที่จะขายแพง นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่า ทำไมถึงขายแพงและไม่กลัวเรื่อง ตำรวจเหรอนะครับซึ่งมีการปรับหนักขึ้นนะครับ แต่ก่อนนั้นแค่1,000 เดียวเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น10,000แล้วนะครับก็แต่ว่า มันไม่มีคนมาจับให้นะครับตำรวจก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาวิ่งจับให้สำนักงานสลากไปแล้วนะต่อไปอาจจะมี ตำรวจ หวยก็ได้นะครับเหมือนตำรวจ เหมือนสมัยก่อนมีตำรวจดับเพลิงจำได้ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับโอนไปแล้ว ต่อไปอาจจะมีตำรวจหวยหรือตำรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลคอยไล่จับคนขายแพง โอเค วันนี้ก็มีเรื่องขำๆมาเล่าให้ฟังในช่วงที่เรายังรอ การลงทะเบียน ของชุดใหม่อีก100,000 คนนะครับซึ่งจะทำให้ ผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อจากกองสลากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อต่อไปจะยากมากขึ้นนะครับ แต่คนขายจำนวนผู้ขายจำนวนสินค้าที่เอามาขายที่รับมายังเท่าเดิมก็คือ ไม่เกิน100 ล้านนะครับ100 ล้านฉบับนะครับ ยังเท่าเดิมแต่ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อเยอะมากเยอะมากๆแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีการบ่นว่าขายไม่หมดเนี่ยเขาอาจจะเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็รอกันนะครับ ยังไงขณะนี้ใกล้ ปีใหม่แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับคนที่ตาม ช่องของครูสุวัฒน์ก็ขอให้มีความสุขนะครับในช่วง ปลายปีเช่นนี้นะครับแล้วก็ ถ้าซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยนะครับอย่าไปซื้อเยอะนะครับซื้อให้พอสนุกสนุกก็พอ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่1ธันวาคม2563เลขที่ออก 100 994 100 994